สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจไทยคู่ฟ้า เพจของรัฐบาลที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ วันนี้ที่เพจไทยคู่ฟ้านะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความข่าวเราชนะนะครับ ห้ามแลกเงิน ขายสิทธิ์เราชนะ เข้าข่ายผิดฐานช่อโกง ชมและฟังรายละเอียดครับ จะอ่านให้ฟังจากเพจไทยคู่ฟ้านะครับ เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ที่เพจไทยคู่ฟ้าก็ได้โพสต์ข้อความข่าวในเพจ หัวข้อว่าเตือนห้ามแลกเงินขายสิทธิ์เราชนะเข้าข่ายผิดฐานช่อโกง รายละเอียดครับ แจ้งเตือนผู้ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ ที่ได้รับเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพจากผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กว่า สามสิบเอ็ด ล้านคนต้องระวัง รู้หรือไม่ว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการต้องมีคุณสมบัติตามที่กำหนด จะให้สิทธิ์ที่ได้รับนั้นเป็นสิทธิ์จำเพาะบุคคล ไม่สามารถโอน แลกเปลี่ยนหรือมอบให้กับผู้อื่นได้ เช่นเดียวกับโครงการเราเที่ยวด้วยกัน จึงขอย้ำเตือนว่าสิทธิ์ตามโครงการเราชนะนั้นไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ดังนั้นผู้ที่รับซื้อสิทธิ์และผู้ที่ขายสิทธิ์อาจมีความผิดฐานช่อโกง และหากเป็นผู้กระทำผิดผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ก็อาจมีความผิดตามระบบพรบคอมพิวเตอร์ก็อาจมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อีกด้วย กรณีพบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการ สามารถแจ้งเบาะแสรวมถึงส่งหลักฐานการกระทำผิด ทางไปรษณีย์มาได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังถนนพระรามหก แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นี่ครับนี่ก็เป็นการการโพสต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องห้ามแลกเงินขายสิทธิ์เราชนะเข้าจะเข้าข่ายผิดฐานช่อโกงนะครับ ก็ข้อความนี้โพสต์ทางเพจไทยคู่ฟ้าเมื่อราวๆ สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็เรียนมาให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ได้รับสิทธิ์เราชนะได้ทราบว่านะครับ หากท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ก็อย่าทำผิดกฎหมายนะครับ เดี๋ยวทางราชการจะได้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ก็ขอย้ำเตือนมาให้ทราบโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ